สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ระบบ พี โอ เอส ASSA สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการใช้งานหน้าใบ พี โอ หรือใบสั่งซื้อ อยู่ที่ Buy ใบสั่งซื้อ พี โอ หน้าใบสั่งซื้อจะมีทั้งหมด ห้า ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ ส่วนแรกจะเป็นหัวข้อของใบสั่งซื้อ จะมีผู้จัดจำหน่าย ผู้ติดต่อของผู้จัดจำหน่าย วันที่ทำเอกสาร กำหนดส่งออกสินค้า เงื่อนไขการชำระ และก็ภาษีครับผม และประเภทของภาษี ส่วนที่สองเกี่ยวกับสินค้า จะเป็นการค้นหาสินค้า จำนวนที่สั่งซื้อและก็ราคา ส่วนที่สามเป็นการสรุปผลในบิลนั้น ส่วนที่สี่เป็นเครื่องมือในการใช้งาน ส่วนที่ห้าเป็นการบันทึกข้อมูล เลือกซัพพลายเออร์ที่ต้องการ ถ้าซัพพลายเออร์คนนั้นมีผู้ติดต่อจะขึ้นมาให้เลือกผู้ติดต่อตรงนี้ และเลือกวันที่ กำหนดส่งออกสินค้า เงื่อนไข มีเงินสดและสินเชื่อ คิดภาษี ถ้ากดคิดภาษี ตรง แวต จะขึ้นมา ถ้าผู้จัดจำหน่ายนั้นมีสินค้าอยู่ในระบบ สามารถกดสินค้าผู้จำหน่ายได้เลย หากผู้จัดจำหน่ายนั้นมีสินค้าอยู่ในระบบ สามารถเลือกสินค้าจากผู้จัดจำหน่ายนั้นได้จากปุ่มสินค้าผู้จัดจำหน่ายได้เลย ช่องนี้จะเป็นจำนวนการซื้อ และก็ราคา ตัวนี้มีแสดงซื้อล่าสุดมาที่เท่าไหร่ ต้นทุนคงที่เท่าไหร่ ราคาขายที่ขายออกเท่าไหร่ สามารถกด Enter เพื่อนำข้อมูลไปยังตาราง เมื่อข้อมูลมาอยู่ในตารางแล้ว ส่วนของการคำนวณในบิลก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง จำนวนเงิน สามพัน บาท เมื่อรวมในบิลนี้ ส่วนลด ส่วนลดท้ายบิล ส่วนลดเปอร์เซ็นต์ สามารถกรอกได้ รวมเป็นเงิน สามพัน บาท แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น สองร้อยสิบ บาท ตัวนี้จะรวมเป็นทั้งหมด สามพันสองร้อยสิบ บาท แต่ถ้าหากเปลี่ยนเป็นรวมใน ตรงแวตตรงนี้จะมีการคิดเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสองหก บาท รวมเป็นทั้งหมด สามพัน ส่วนปุ่มด้านล่าง ถ้ากดเพิ่ม จะเป็นการเปิดหน้าต่างสินค้าขึ้นมา เพื่อเลือกสินค้าจากหน้าสินค้าได้เลย เลือกสินค้าที่ต้องการ กดเลือก แล้วกดปิดหน้าต่าง สินค้าก็อยู่ในตาราง และสามารถกดแก้ไขสินค้า เพื่อเปลี่ยนจำนวนที่ซื้อและราคาซื้อเข้ามาได้ ปุ่มเพิ่มจาก Excel เมื่อกดจะมีหน้าต่างเพิ่มรายการซื้อจากไฟล์ Excel ขึ้นมา สำหรับหน้านี้จะไม่มีการสอน แต่สามารถไปดูได้ที่ อี พี หนึ่งจุดหนึ่ง เพิ่มจากจุดรายงานจุดสั่งซื้อ ส่วนตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับการตั้งค่าสินค้า ให้มีรายงานจุดสั่งซื้อเมื่อสินค้าในสต็อกเหลือน้อย สำหรับนี้จะมีการตั้งค่าอยู่ที่หน้า Product ได้ทำคลิปไว้แล้ว อี พี ที่ หนึ่งจุดแปด ปุ่มลบจะเป็นการลบรายการสินค้าออกจากช่อง ปุ่ม Save ปุ่ม Save จะเป็นการบันทึกใบสั่งซื้อสำเร็จ ใบสั่งซื้อจะอยู่ที่ Buy ดูใบสั่งซื้อ พี โอ View สำหรับคลิปวิดีโอการใช้หน้าใบสั่งซื้อก็ได้จบลงแล้วครับ ขอขอบคุณครับ